เก่งทั้งคู่นะครับ เก่งทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ แสนเก่งสอสุนทรพิทักษ์ ลูกหลานจากตำบลพระลับนี่เอง ส่วนน้ำเงินนี่เหนือเมฆศิษย์ผู้ใหญ่อุทัยครับ จากอำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ คู่นี้ต่อยกัน 3 ยกนะครับ ต่อยกัน 3 ยกก็รู้ผลก็ 3,000 บาท
ยวนเราทางใดนั่น ยวนถามแล้วลูก
มี พันตำรวจโทสุนทรพิทักษ์มาเป็นผู้ถอดมงคล
แดง เจ้าน้ำดิ
ก้านคอได้ก่อนเลย
โอ้ย ดูหัวสัว
โอเค เรียบร้อยครับ เหนือเมฆศิษย์ผู้ใหญ่อุทัย เป็นฝ่ายที่เป็นต้นนะครับไปครับ
เจ้าเก้าอี้ไปแล้วเด้อ
รับรางวัลด้วยนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มอบอัดฉีดคนละ 100 บาทนะครับ เอามุมแดงรับรางวัลนะลูก ตัวแทนรับให้ลูกด้วยนะครับ เอาฝากท่านกรรมการ ท่านอาจารย์สมบูรณ์ครับ มีผู้ใหญ่ใจดี สวนทางเลยครับ สำหรับมวยคู่ต่อไปครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอัศวินเทศบาลกุดน้ำใสขึ้นมุมแดงครับ ยอดอัศวินเทศบาลกุดน้ำใส สปาร์ต้าพยัคฆ์ภูหลวงครับ เชิญ